หลังจากที่ผมปลูกผ่านไป1อาทิตย์ คิดว่าจะตุ๋ยไปแล้ว มาดู แต่ว่าเหมือนกับว่ามันหยุดการเจริญเติบโตไปนะครับ ใบมันที่มันจะแทงออกเหมือนมันหยุด อยู่กลางแดดสแลนไม่ได้ปูไม่ได้มุง ตัวนี้ซื้อมา300นะครับ ส่วนเงาะ เหมือนจะมีอะไรมากินใบมันเนี่ย มะนาว คือเป็นโรคครับใบจุด จะแทงยอดไหม ไม่รู้ ขนุนแทงยอด ต้นนี้ก็ แทงยอดใหม่นะครับมะนาวหรือหลอกขายให้ก็ไม่รู้ส่วนละมุด ลูกโตขึ้นนะครับตอนนั้นลูกเท่า นิ้วก้อยตอนนี้ลูกใหญ่ขึ้น ส่วนแตงโมของผม ก็เหมือนจะโหแมงกินโอ้ยหนอนกินขี้เต็มใบเลย เหมือนจะไม่ได้กินลูกเลย แต่มันก็พยายามที่จะออกดอกนะ ทำไมยอดมันหยิกๆอย่างนั้นนะ มันเป็นอะไร ทำไมมันหยิกอย่างเงี้ย ขาดสารอาหารอะไร นี่ก็จะลงทุเรียนนะครับ แต่ตอนนี้ ยังระบบน้ำยังไม่เต็มร้อย มะม่วงก็คงที่ ส่วนสระน้ำก็ยังขุ่นเหมือนเดิมครับยังไม่ใส ขอบบ่อก็ทำการพังทลายลงไปเยอะ มะม่วงที่ปลูกไว้ ที่ผมกลัวมากที่สุดคือ มันจะมีแมงที่มันจะชอบมา ไข่ใส่ที่ต้นมัน ที่มาเจาะต้นมันแล้วก็ทำให้ ยอดมันตาย เนี่ยต้นนี้ก็คือที่มันตายไปนี่คือโดนเจาะ เนี่ยมันจะโดนเจาะ กล้องไม่โฟกัสอีก เนี่ยมันจะโดนเจาะต้นแบบเนี้ย ต้องใช้ยาอะไรแก้ ใครรู้ช่วยบอกที โดนเจาะที่ต้นมัน มะม่วงโดนทุกต้นเลย แล้วก็ต้นนี้งามอยู่ ไม่รู้จะใช้อะไรฉีด ผมเห็นมันโดนเจาะเยอะมากเลย นี่คือน้ำดอกไม้ แล้วต้นนี้เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย ทำไมเขางอลงอย่างนี้เนี่ย มันขาดน้ำก่อน แทงยอดมาแล้วก็ดับไป นี่ครับ แล้วบ้านน็อกดาวน์ของผมก็ยังไม่ทันเสร็จนะครับ วันนี้ว่าจะมาทำห้องน้ำให้มันเสร็จ ก็สำหรับ EP นี้ก็ฝากบ้านสวนไว้สักหนึ่ง EP นะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆ ว่าจะปลูกอะไรบ้าง อะไรจะงามบ้าง อะไรจะรอดไม่รอดนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ